I walk through fire. No matter what, I'll make it right. Don't you know, don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. I'm not an angel, I'm not a saint. I've been a closed book full of mistakes. But when you're broken, when you're in pain, ooh, I walk through fire with you.
ชอบปะเนี่ย ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาที่ว่ามา เพราะว่าฉันรีบ จะรักไม่รัก จะรักไม่รัก แค่พูดให้ชัด ไม่กล้าลองสัญญา
ស្រុកណប់ អាឌីទីវធមីឡាយ ទីធវត្តកឋិន បាន 7 សែនជាងទេ តាមនៅ8
ดีเหรอ ถือว่าดีใช่ไหม
ស្រុកគេធំ
បានច្រើនជាងកឋិនសួនគ្រូ កឋិនសួនរួម
ส่วนรวม ส่วนรวมបានច្រើន
កឋិនសាមគ្គីเขา
ชอบอากาศไหมยาย ฮะ
ก็ដើមខាងនេះទៅមិនល្អដែរ ខាងនេះ ខាងនេះ
ដើមណា
នេះអាដើមដំបង ដើមដំបង
อ๋อ ดีดา
អូ អូ ទឹកអើយ ពីព្រឹកប្លោះមិនរងា
ចេះហើយ
ឯណាទៀបពីរនោះរួចចេញ
ទីពីណា
នៅឯនោះ
ធម្មតាក៏មកពេលនេះជួយពេលនេះមានបនឡងដើម
មិនឃើញទៀតទូច
นี่
ណែប្រទេសនៅត្រង់
ก็มือมันเตือนดอลเนาะ
អានេះដើមដាំដើមគាត់
อันนี้ต้นงิ้วเหรอ
ต้นอ้อยนี่ ต้นวิ่ง
ต้นงิ้ว
ដើមរការំមែន
เออ ដើមរកា
រកាហ្នឹង
อ่ะเดินไปทางนี้เดินทางนี้
មើលពូតគេល្អ
เดินเตอร์
ហើយពូតមកដៃ
ពូតសត្វ
ល្អដៃខ្ញុំជួយមាននេះដើរណា
อืม
ខ្ញុំនេះដើរផ្សេង
ดารุใหญ่ ฮะ
ដេញ
ถ้าเดินไม่ไหวไปเอารถมาให้ ดาดิดา เออยายจับอันนี้เดินง่ายกว่าไหมยาย
อืม
แต่ตาไม่กล้ามา กลัวหมา
โอ้ย
โอ้ยถ่ายรูป
If we just smile, if we just, if we just, if we just smile, yeah, if we just smile, maybe we focus on the future.
มีรอยไหม้เลยอะ
อันนี้เขามีความขยันอากาศดีเขาเลยเก็บกวาด ทำความสะอาด เก็บรายละเอียดทุกอย่าง ตัดต้นไม้อีกวันนี้ มีทั้งตัดต้นไม้ มีทั้งจัดดอกไม้ใหม่ มาแต่ละครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด วันนี้เซอร์ไพรส์ไปตัดต้นไม้สั้นๆเลย <laughs> อะไรของเขาไม่รู้คุณกัลยา นี่แหละคือเขาไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
แล้วไม่มีใครเหมือน นี่เก็บรายละเอียดหมดนะครับ
เนี่ยดอกไม้สวย
ตอนนี้ เล็กๆน้อยๆเขาเก็บหมด ให้บ้านสะอาดน่าอยู่ ต้อนรับลูกค้า ลูกค้าวันเสาร์นี้ก็จะเป็นผู้โชคดีเหมือนเดิม <laughs>
มาเจอเจ้าของทำให้ใครมาช่วงนี้
ใช่
โชคดี
เพราะบ้านก็จะ กิ๊ก จะเรียบร้อย บรรยากาศก็ดีครับช่วงนี้ วันนี้ ตื่น ตอนเช้า 15 องศา
อันนี้ทำไว้ด้วยอยู่เองด้วยนะ
ใช่ มันก็เลยทำให้น่าอยู่น่าดู
เราอยู่ต่ออีกวันสองวันก็ ห้องสวยๆ อันนี้มันน้ำอะไรเนาะ
น้ำที่เขาล้างนี่แน่เลย ที่ฉีดล้างกันแน่เลย เมื่อวานเห็นเขาล้างพวกรดน้ำต้นไม้ล้างพวก
เอาต้นมะพร้าวมานี่แบบใช้ได้เลยนะ
ไม่ตอนแรกมันก็อยู่ตรงนั้นนะ
แล้วเอาต้นมะพร้าว
แต่ <laughs> ก่อนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด พอเราขยับนิดนึงก็จะดูว่าเออมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ก่อนว่าไม่ แต่ก่อน มันก็อยู่ ของมันตรงนั้นแหละ เดี๋ยววันหลัง ขยับไปอยู่ตรงนู้นมันก็จะดูดีขึ้นอีกอย่าง เฮ้ยอย่าไปเหยียบมันสิเปื้อน
รองเท้าไม่เกี่ยว
รองเท้าเปื้อนเขาอุตส่าห์ขัดกัน คุณกัลยาต้องรู้เรื่องนะ
เนี่ยลำซอกหลุดก็ไม่ได้นะต้องเก็บนะเปล่า
อะไรเหรอ
ใบไม้
ฮะ
ใบไม้
พวกใบไม้ต้องเก็บออกนะ
ต้องเก็บ
มันจะดูหินดูสวย พวกไม้เล็กๆน้อยๆน่ะต้องเก็บออกให้หมด
ดู นี่นะเก็บ
ใช่
เก็บได้
สองตัวนี้ก็อยู่กับเรามา นานเลยสองตัวนี้ เฝ้าบ้าน <laughs>
ลูกค้าชอบ
ลูกค้าจำได้ถ้าลูกค้าเก่ากลับมาก็จะต้องมอง หมายังอยู่ไหมสองตัวนั้น
ยายยังอยากเห็นเลยจะซื้อตรงไหนอ่ะ ยายยังไม่ซื้อหมาให้ยายเลย
<laughs> ลืมเลยนะ ลองซื้อไปให้เป็นเพื่อนยายแต่ช่วงนี้ไม่มีความหมายแล้วเพราะมีหลานแป้งอยู่ มาไม่มีความ
นี่เวลาแกมานั่ง มานี่ก่อน
แค่นี้ก่อนนะโอเค